วันนี้เวลา 18:55 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยัง MCC Hall ชั้น 3 ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน To be Number One Teen DANCERCISE Thailand Championship 2024 ระดับประเทศ กิจกรรมสร้างสรรค์ตามแนวพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโดยมีกระบวนการและแนวคิดเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจ เพื่อให้ห่างไกลยาเสพติดด้วยการทำสิ่งที่ดีงาม DANCERCISE เป็นหนึ่งกิจกรรมในโครงการ To be Number One ตีความหมายสิ่งที่ดีงามจากนามธรรมให้เป็นรูปธรรม เปิดโอกาสให้เยาวชนกลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการ ซึ่งเป็นวัยที่มีความแข็งแรง มีความกระตือรือร้น ได้มีเวทีแสดงพลังความสามารถทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง เกิดทักษะที่สามารถเป็นเกราะป้องกันยาเสพติด เช่น การควบคุมตนเอง การทำงานเป็นทีม การจัดการกับปัญหาในแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสม โดยมีเกณฑ์การตัดสินที่สำคัญได้แก่ ความสามัคคี ความแข็งแรง ความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์ และความสนุกสนาน รวมทั้งการใช้ท่าเต้นที่ทำให้เกิดผลดีต่อสุขภาพ สอดคล้องกับจังหวะดนตรี ในปีนี้มีทีมเข้าร่วมแข่งขันจากทั่วประเทศจำนวน 307 ทีม คัดเลือกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ 49 ทีม ทีมที่เข้ารอบจะได้รับโอกาสเข้าค่ายเพื่อพัฒนาทักษะต่อยอดการเต้น และพัฒนาทักษะความฉลาดทางอารมณ์ โดยผู้เชี่ยวชาญ ผลการแข่งขันได้ผู้ชนะเลิศทั้ง 3 รุ่นประกอบด้วย รุ่นจูเนียร์จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รุ่น Pre-Teenage จากโรงเรียนทศพรวิทยา และรุ่น Teenage จากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ทั้งนี้โครงการ To be Number One จัดการแข่งขัน DANCERCISE ขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่ปี 2546 ช่วยพัฒนาพฤติกรรมของเยาวชนให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น เช่น มีความอดทน เคารพกฎเกณฑ์ของกลุ่ม มีระเบียบวินัย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเพิ่มขึ้น โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมการแข่งขันเพิ่มขึ้นทุกปี